ก็จะพามาดูเกาะเกร็ดต้นใหญ่ไซส์โตนะครับ ด่างสวยมาก ต้นนี้จะเป็นไม้แยกหน่อนะครับ ดูความด่างลายเขาครับ ลายเขาด่างสวยจัดจ้านมาก เม็ดกระจายสวยมากครับ ตัวนี้จะเป็น gen สองนะ อ่า สังเกตง่ายขอบชมพูเขาครับ อ่า gen สองโอ้โหต้นนี้ใบสวยมากๆครับ นี่เกาะเกร็ด ตัวนี้ฟอร์มสวยมากๆครับ เท่าที่ผมเคยเลี้ยงมาน่าจะฟอร์มสวยที่สุดแล้วล่ะนะครับ อ่า นี่ โอ้โหหลอดใหม่ครับ ด่างทองมา โอ้โหด่างจัดจ้าน ด่างยันก้านนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ อันนี้เกาะเกร็ดจะเป็นไม้แยกหน่อเนาะ อันนี้ก็นี่มีไม้แยกหน่ออีกต้นหนึ่งนะครับ ส่วนมากผมก็ทุกต้นจะเก็บเป็นไม้แยกหน่อทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่ามันจะให้ไม้ที่ด่างสวยได้แม่หรือว่าอาจจะสวยกว่าแม่เนาะอ่า บอกเลยว่าใครได้ไม้แยกหน่อไปต้องเก็บให้ดีครับนี่อ่า เกาะเกร็ด ด่างจัดจ้านสวยๆครับ